คาบสมุทรเกาหลีกำลังร้อนระอุทีเดียวนะคะโดยเฉพาะยิ่งจะใกล้ถึงวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของผู้นำที่ก่อตั้งประเทศก็คือคิมอิลซุงกำลังคาดการณ์กันว่าเกาหลีจะใช้เป็นโอกาสสำคัญในการทดสอบขีปนาวุธครั้งที่หกหรือไม่ขณะที่ได้เห็นภาพกองเรือรบของสหรัฐกำลังเคลื่อนไปสู่บริเวณคาบสมุทรเกาหลีทำให้ขณะนี้ถือว่าร้อนระอุกันอย่างมากนะคะเพราะว่ากองเรือรบของสหรัฐกำลังมุ่งตรงไปยังคาบสมุทรเกาหลีค่ะ และถ้าดูบรรยากาศของกองเรือรบที่กำลังมุ่งหน้าไปออกจากสิงคโปร์ไปเมื่อวันที่ แปด เมษายน เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บของกองทัพเรือสหรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบเรือพิฆาตซึ่งพร้อมที่จะยิงขีปนาวุธมีนายทหารไปในกองเรือรบนี้ทั้งหมดไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นายและมีเครื่องบินถึง หกสิบ ลำ ซึ่งทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่า เกาหลีเหนือซึ่งกำลังเฝ้ามองอยู่จะตัดสินใจทดสอบขีปนาวุธครั้งต่อไปหรือไม่นะคะและวันนี้ก็มีท่าทีออกมาที่ดูแล้วแข็งกร้าวอย่างมากเมื่อสื่อของเกาหลีเหนือได้ระบุออกมาอ้างคำพูดของประธานาธิบดีคิมจองอึนค่ะระบุว่า เราจะต่อสู้กับการรุกรานที่ไร้เหตุผล และไม่ใช่ว่าสหรัฐจะโจมตีเราได้ฝ่ายเดียวเราก็พร้อมที่จะโจมตีสหรัฐเหมือนกันเป็นคำพูดของประธานาธิบดีคิมจองอึนที่ออกมานะคะ ทำให้อาจจะเกิดความกังวลว่าแล้วคาบสมุทรเกาหลี กำลังจะได้เห็นสมรภูมิที่ถึงขั้นกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ดิฉันได้สอบถามจากรองศาสตราจารย์ดรกิตติประเสริฐสุขผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประเมินว่า คงจะไม่บานปลายไปถึงขั้นนั้นค่ะ
คือความรู้สึกไม่มั่นคงนะครับยิ่งนับวันยิ่งไม่มั่นคงเพราะว่าความสัมพันธ์กับจีนก็ไม่ได้แนบแน่นหรือว่าใกล้ชิดเท่าเดิมนะครับการสนับสนุนจากประเทศอื่นเนี่ยก็ดูจะน้อยลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะดิ้นรนทุกอย่างเพื่อสร้างอำนาจต่อรองอำนาจต่อรองนั้นก็คืออาวุธนิวเคลียร์พิสัยที่ให้ยิงได้ไกลยิ่งขึ้น ถ้ายิ่งไกลยิ่งขึ้นก็ยิ่งเป็นภัยคุกคามมากขึ้นและประชาคมโลกก็จะยิ่งต้องมา ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะประเทศอย่างอเมริกาและญี่ปุ่นรวมทั้งเกาหลีใต้เองด้วยอเมริกาเองนั้นเนี่ยทรัมป์ก็ได้รับความกดดันว่าต้องจัดการอะไรสักอย่างกับเกาหลีเหนือเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย missile ขีปนาวุธอาจจะยิงไปถึงฮาวายหรือไปถึง mainland ของอเมริกาในที่สุด
ดูเหมือนข้อต่อรองของเกาหลีเหนือมีไม่มากนักนะคะเพราะฉะนั้นการยิงหรือว่าการทดสอบขีปนาวุธจึงดูเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวที่เกาหลีเหนือพยายามที่จะต่อรองให้เวทีโลกหันมาให้ความสำคัญซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การเจรจาต้องกลับมาสู่การเจรจาบนโต๊ะค่ะ